สวัสดีค่ะ บักนาวต้นนี้ก็ลงพร้อมกันกับต้นที่ถ่ายวิดีโอไปนะคะ แต่ว่าต้นนั้นตอนจากต้นของเจ้าของเองค่ะ ต้นนี้ซื้อมาจากสวนค่ะพี่น้อง บ่ทันได้มีดอก บ่ทันได้ติดผล แต่ว่าเลางามค่ะ เพราะว่าบำรุงเลาดีเนาะ มันเป็นกิ่งที่ จั่งใดล่ะ คือบักนาวนี่อีฉันคัดกิ่งได้ค่ะ คัดกิ่งแบบว่า อันใดมันสิออก กิ่งใดมันสิติดลูกไวน่ะนะพี่น้อง คัดกิ่งได้ อันนี้รู้สึกว่าเขาเจ้าสิคัดกิ่งมันแตกต่างกันออกไปค่ะ มันก็บ่ฮู้เนาะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิเป็นบักนาวแป้นหรือบักนาวอิหยัง คันเป็นบักนาวบ้านนี่รอพี่น้อง รออีกโดนแล้วก็อีกยาวนานค่ะ แป้นพิจิตรนี่ได้กินหมดปีหมดชาติค่ะพี่น้อง แล้วก็ผู้ใดเพิ่นอยากได้เนาะ ที่สอบถามมาที่คอมเมนต์มานะคะ อยากให้เข้ามาเลือกกิ่ง เพราะว่าตอนนี้กิ่งมันอยู่บนต้น แต่ว่าออกฮากแล้ว บ่ทันได้ตัดลงมาชำเนาะ คันตัดลงมาชำนี่ก็พร้อมที่จะส่งได้ค่ะ เพราะมันมีกิ่งน้อยกิ่งใหญ่ เพิ่นถามมาเนาะ ราคาเท่าใด ให้มาเลือกกิ่งเอาค่ะพี่น้อง ราคากิ่งน้อยก็สิอีกแตกต่างไปจั่งหนึ่ง อีกราคาหนึ่ง กิ่งใหญ่ก็สิอีกราคาหนึ่ง แต่ส่วนมากอีฉันสิบ่มีกิ่งน้อย มีแต่กิ่งใหญ่ อยากให้เขามาเบิ่งมาเลือกกันค่ะ ที่คอมเมนต์เข้ามากะรู้จักกันอยู่บ้านใกล้ๆ กันนี่ล่ะ หมู่บ้านเดียวกันค่ะ อยากให้ฮู้ว่า ระหว่างซื้อจากสวนกับบักนาวที่เฮาตอนเองนะคะ อันใดมันได้หมากได้ผลเร็วกว่ากัน แล้วก็ส่วนมากเนี่ยบักนาว กิ่งบักนาวซื้อมาจากสวนนี่สิมีเชื้อรามานำเด้พี่น้อง มีแมงมีบ้งมานำ เพิ่นรักษาบ่ดีเนาะ สำหรับบักนาวกิ่งของเฮานี่ค่ะ บ่มีเชื้อราค่ะ บ่มีบ้งค่ะ รักษาดีเนาะ นี่ก็มาปัวมาดูแลเอาจนพอแฮงค่ะ ติดต่อ <laughs> สิบอกหยังอะ ยูทูบค่ะพี่น้องเนาะ ที่โพสต์ออกไปนั่นก็คือยูทูบค่ะ คนรักสวนรักดอกไม้ค่ะ ติดตามได้เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ค่ะ สั้นๆ เนาะ เอาพอดีพองาม สวัสดีค่ะ